ครับสวัสดีครับผมหมอเย็นนะครับจาก เอ เอ็ม ซี Channel นะครับ Channel สำหรับคนปลูกบ้านและคนรักรถนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับเจ้าข้างหลังผมนี่นะงานเปิดตัวเจ้า Toyota Corolla Cross ก็คือตัว Minor Change นั่นเองนะครับอ่าได้หน้าเป็นอย่างนี้เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นจากสื่อกันบ้างแล้วกว่าที่ผมจะออนน่าจะสักวันสองวันหลังจากวันเปิดตัวนะครับวันนี้เป็นวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับซึ่งเป็นวันที่เปิดตัวเลยนะครับมีพรีเซนเตอร์ใหม่มีการมาพูดบรรยายงานเปิดตัวเป็นวันนี้เป็นวันแรกนะครับของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ก่อนจะมาถึงตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงรวมถึงภาพเบื้องหน้าภาพเบื้องหลังงานเปิดตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์เราจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอเย็นจาก เอ เอ็ม ซี Channel นะครับ Channel สำหรับคนปลูกบ้านคนรักรถนะครับ อ่าวันนี้ผมได้มีโอกาสถูกเชิญมางานเปิดตัวรถ Toyota Corolla Cross นะที่ Central World นะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยเวลาไกลมากแล้วผมขับจากชลบุรีเลยนะเพื่อมางานเปิดตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ นัดสี่โมงนะตอนนี้สี่โมงสิบนาทีแล้วนะครับแต่ว่าโทรถามอ่า อ่าเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าเออเปิดงานจริงอ่ะสี่โมงครึ่งนะครับตอนนี้กำลัง register อยู่เฉยๆก็เลยโอเครถติดมากมาจากแบบศรีราชาออกมาบ่ายสองมาถึงที่นี่สี่โมงสิบนาทีสุดยอด ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆงานเปิดตัวกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ไปเลยโกโก้ โอเคผมก็เข้ามาในตัวงานแล้วนะครับ ก็ฉิวเฉียดพอดีเลยนะตอนนี้ประมาณสี่โมงยี่สิบก็กำลังจะเข้าสู่งานเปิดตัวนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ ก็บรรยากาศรอบๆก็เป็นประมาณนี้นะครับก็คืออยู่ชั้นอีเดนโซนนะครับหน้าร้าน Calvin Klein Mango เนี่ยนะครับ บนรถบนเวทีก็จะเห็นผ้าคลุมรถอยู่เนาะ แล้วก็มีผู้บริหารโตโยต้าเขาก็มารอกันนะครับ ก็ได้ข่าวมาว่าหน้าตาเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับโฉบเฉี่ยวมากขึ้นแล้วก็สวยมากขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงแล้วก็พอจบงานเปิดตัวตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีลานที่อยู่ด้านนอกตรงตรงกรุ๊ปนะให้สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายทำ รถเบื้องต้นนะครับถ้าใคร บรรยากาศก็คล้ายๆงานเปิดตัว Yaris Cross ใครยังไม่เคยดูกดดูได้ตรงมุมขวาบนนะครับผมทำไว้นะครับ ก็จะเปิดตัวเสร็จปุ๊บก็จะออกไปดูรถกันข้างนอกซึ่ง ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูรถ แน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนดูคลิปนี้คงได้เห็นแล้วแหละว่ารถมันหน้าตาเป็นยังไงเนาะแต่ผมจะพาเพื่อนเจาะดูอีกทีนึงว่าเออมันรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับแต่คงไม่ได้เป็นการรีวิวลึกๆนะครับซึ่งรีวิวลึกๆเนี่ยยังไงผมจะมีให้เพื่อนเพื่อนดูแน่นอนนะครับอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยแล้วครับ เดี๋ยวเรารอดูงานเปิดตัวกันเลยกันนะครับ
การนี้ครับผมเรียนเชิญมิสเตอร์โนริอากิยามาชิตะนะครับได้ขึ้นมากล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงทำการเปิดตัว New Corolla Cross ของเราในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ It's my pleasure to meet all of you at the new Corolla Cross press conference today.
ทุกฟีเจอร์ที่เราให้นะครับ ไม่ได้ขึ้นราคานะครับ
โอ้โห
หวังว่าจะถูกใจกับ
มีมุกมีมุก
Corolla Cross ใหม่ของเรานะครับ
I can't smile without you. I can't laugh and I can't sing. Finding it hard to do anything
You
without you. I can't smile without you. I can't laugh and I can't sing.
มันตอบโจทย์ความต้องการได้เยี่ยมแค่ไหนนะครับ เอาละครับขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ อย่างที่ผมบอกครับยังไม่จบเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะเรียนเชิญพรีเซนเตอร์ของเรา ไปทดสอบนะฮะ New Corolla Cross ครับ Complete Your Life ตอบทุกความหมายชีวิตบริเวณด้านหน้าลาน Central World เลยนะครับ
ก็เปิดตัวกันแล้วนะครับสำหรับเจ้า New Corolla Cross นะครับรุ่น Minor Change นั่นเองนะครับก็ได้หน้าอย่างที่เพื่อนเห็นข้างหลังนี้นะครับราคาราคาเดิมนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับแล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยล้านสองเก้าสี่นะครับราคาเดิมเลยไม่เปลี่ยนเลยแล้วก็ รุ่น จี อาร์ ยังเป็นหน้าเดิมนะครับนี่บอกก่อนเลยนะครับส่วนรุ่นรองลงมาเนี่ยก็จะ เป็นได้หน้าใหม่อย่างข้างหลังนี้ทุกรุ่นนะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีอะไรต่างกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรอ รีวิวอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งตอนที่ได้รถแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะตามออกไปดูข้างนอกกันว่า เขามีกิจกรรมอะไรอยู่ด้านนอกบ้างนะครับแล้วก็รวมถึงการรีวิวรถแบบคร่าวๆด้วยนะครับว่าเราจะดูกันอย่างเร็วๆกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรถรายละเอียดที่รถ test ที่ผมจะได้มาเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามดูกันทีนะครับเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันเลยนะครับไป
เบรกเบรกเหมือนเบรกหัวทิ่มเลยนะพี่ต้น
ครับตอนนี้ก็ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นลานที่เขาเอาไว้ทดสอบรถด้วยนะครับซึ่งตอนนี้คุณแมทธิวกับ
ตอนนี้ผม ถ้าเห็นภาพบนรถเนี่ยคือพอขึ้นไปที่รถ ไม่ไม่ทำไปเลยรถเบรกไงผมทำหน้าที่แค่เมื่อรถหยุดแล้วผมแค่
ลิเดียเนี่ย ครอบครัวนะกำลังทดสอบรถกันอยู่นะครับก็เป็นเหมือนเป็นลานทดสอบรถ
ดึงไปเกียร์ถูกไหมครับ เท่านั้นเองก็เพื่อความ safety
เพื่อความปลอดภัย
มีเนิน bump เล็กๆนะครับแล้วก็มี
ก็บอกนี่ครับอันนี้เป็นการจำลองระบบ
ทางโค้งเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้
การถอยรถจริงค่อยๆเหยียบเบรกเข้าถูกต้องแล้วนะครับ
คุณลิเดียกับแมทธิวนะก็ได้ไลฟ์ออกทางโตโยต้าเผื่อ
อันนี้ขึ้นมาเผื่อ error human error
คนอาจจะได้เห็นแล้วนะครับบรรยากาศรอบๆบูธก็จะเป็นประมาณ
อะไรไม่รู้ นั่นแหละระบบจะ save ให้ในขั้นสุดท้าย
ใน
นี้นะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะ
ก่อนการชน
ในกรณีว่าบางครั้ง
ครับ
ลดอุบัติเหตุขึ้นมาได้อีกหนึ่งขั้นครับ
ก็เป็นลานอยู่หน้า Central World เลยนะครับ
อ่าโอเค
ตรงโซนที่ตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับ
นะฮะ
อ่าก็จะมี
เดี๋ยวให้พี่ๆนะครับลงมาข้างล่างกันดีกว่าครับ
รถห้องน้ำรถกาแฟจากแชมป์นะครับแล้วก็มี
นั่งรู้สึกว่านั่งข้างบนจะสบายเนาะแอร์
ก็
รถ
เย็น
สบายเลย
ตัวอย่าง
แอร์เย็นอ่ะ
มาวางไว้ให้
ก็กระจกสี่ใบแอร์เย็นอ่ะเอาสิ
แอร์
เสียงดังหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ
เออไม่ถามคนข้างล่างเลยเนาะรู้สึกยังไงนะ
ก็จะเห็นว่าอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นซุ้มเป็นบูธ
เอ อนะครับผมวันนี้ก็ได้ทดสอบรถกันแล้วนะครับผมนะฮะกับ Toyota Corolla Cross นะครับ
เดี๋ยวพอกิจกรรม ทดสอบรถหมดแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรถกันข้างในนะครับ
โคโรล่าครอสเลยครับเป็นตัวบอส
New Corolla
ครับโอเคก็ตอนนี้กิจกรรม Test drive ของคุณลิเดียกับแมทธิวก็จบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูรถอย่างคร่าวๆนะครับ เพราะว่างานนี้เขามีรถให้ให้ได้ได้ดูกันเนี่ยจำกัดนะไม่กี่คันนะครับ สนามข้างในเนี่ยเป็นสนาม test drive นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยมาได้นะครับเขาเปิดให้ให้บุคคลทั่วไปนะตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะครับที่ Central World นะครับขับเถิบวนรอบอะไรเงี้ยนะครับ ขึ้นหลังเต่าขึ้น bump อะไรเงี้ยได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนะครับคร่าวๆโอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวอ่า Corolla Cross ตัวใหม่นะ ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้นะครับอ่าอ่าเป็นกระจังลักษณะนี้ ซึ่งเป็นกระจังที่เป็น design language เนี่ยเหมือนกับตัวใหม่ๆของ Toyota แล้วนะ Camry ใหม่ก็คล้ายๆอย่างนี้นะครับแม้กระทั่ง Lexus นะเอ่อ Toyota เอ่อ Crown ก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันเลยนะครับนะผมชอบนะ ผมว่าดีไซน์เขาเนี่ยเขาฉีกดีไม่ใช่กระจังคว่ำแล้ว แล้วผมได้คุยกับทางผู้บริหารของ Toyota บางส่วนด้วยเขาบอกว่าเขาตั้งใจที่จะดีไซน์ให้ออกแนว อี วี นะครับ เพราะว่าจะได้แข่งกับทางรถ อี วี จากทางจีนนะครับ อันนี้เขาเขาพูดเลยว่าเขาตั้งใจดีไซน์ให้เป็นแบบตามเทรนด์ อี วี มากขึ้นนะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงเหมือนรถ อี วี เพราะว่าเขาตั้งใจดีไซน์ให้แบบนี้นะครับ ดูจากตัวกระจังหน้าแล้วเนี่ย ผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีคำถามว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรสามารถเอาตัวเก่าไปแปลงหน้านี้ได้ไหมได้ใครชอบหน้านี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าได้นะ เพราะว่าไฟเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ตามเทรนด์ของ Toyota แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นรุ่น Minor Change เนี่ยไอตัวกิ๊บล็อกกิ๊บล็อกที่มันอยู่กับตัว body รถเนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้นสามารถที่จะสั่ง part มาแล้วก็เอารถไปเนี่ยเปลี่ยนหน้าได้เลยถ้าเราชอบนะครับ แต่ว่าแล้วแต่ร้านนะว่าร้านร้านที่เพื่อนๆไปเปลี่ยนเนี่ยเขาจะสั่ง part นี้มาหรือเปล่า หรืออาจจะเบิกศูนย์ก็ก็แพงนะโอเคไฟก็เปลี่ยนใหม่ไหมฮะนี่ไฟแบบ sequential แล้วก็เป็นแบบ แอล อี ดี สี่ก้อนนะครับอย่างเงี้ยผมชอบนะ ด้านหน้าก็สวยนะนี่ดูใกล้ๆกันนะครับอ่าเป็นอย่างนี้นะครับอ่าตัวตราโตโยต้าก็เป็นเป็นสีฟ้าๆแล้วเป็นตัวแบบเรียบๆนะไม่ได้นูนออกมานะครับอ่ามีกล้องสามร้อยหกสิบองศาอย่างนี้นะครับอ่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น ที จี เอ เพราะนั้นตัวระบบต่างๆ ก็จะเป็นก็จะเหนือกว่า Yaris Cross ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเรดาร์บวกกับกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างๆนะครับ ข้างๆก็จะเป็นข้างๆเหมือนเดิมนะ ด้านหน้ากับด้านท้ายเนี่ยบอกขอบอกเลยว่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ตัวไฟเลี้ยวก็ยังเป็นไฟหลอดเหมือนเดิมนะฮะยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นตัวไฟท้ายเนี่ยยังคล้ายๆเดิมอ่ามีตรงนี้เนี่ยอย่างนี้ที่เป็นก้อนก้อนเพิ่มขึ้นมาที่อาจจะแตกต่าง แต่ว่านอกนั้นเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับอ่าแล้วก็มีกล้องนะนี่จะเป็นกล้องตัวบันทึกภาพนะครับ น่าจะติดมาเลยอ่ารุ่นท็อปนะครับอ่าข้างหลังเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตัวเบาะ ตัวเบาะเนี่ยน่าจะเป็นตัวเบาะสีใหม่นะ อะไรเละๆสักอย่างไม่รู้เขาบอกอยู่นะครับนะเป็นสีแบบแดงเป็นที่พิเศษขึ้นมานะครับ เป็นแบบเหมือนแดงเลือดหมูนะครับ ขึ้นมาอ่าด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับพอดีน้องนางแบบออกไปพอดีนะอ่าเป็นอย่างนี้คอนโซลกลางก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างคอนโซลกลาง ตราไฮบริดที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็เป็นใช้ตัวนี้หมดแล้วนะครับอ่า เอช อี วี เนี่ยใช้แบบนี้หมดแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นแบบว่าไฮบริดแบบเดิมแล้วนะครับ ความสูง clearance เท่าเดิมนะครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่าเหมือนสเปคไม่ได้เปลี่ยนนะ สเปคทุกอย่างคล้ายเดิมเครื่องก็เครื่องเดิมนะครับ เปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนท้ายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัว Panoramic Glass Roof มาให้นะครับ เดี๋ยว เราดูกันนะ อ่า นี่นะครับ อ่า Panoramic Glass Roof นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีเพิ่มมาให้นะครับ ข้างหน้าเหมือนเดิมที่บอก คันเกียร์เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด เพียงแต่ว่าเราใส่เบรกโฮกับตัว เบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับ เพิ่มมาแล้วตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่รุ่นก่อน Minor Change เนี่ยนะครับ แต่เมืองไทยไม่ได้เอาเข้ามานะครับ หน้าจอใหญ่ขึ้นนะ ตรงกลางเนี่ยสิบสอง นิ้ว แล้วก็หน้าจอนี้ก็ใหญ่ขึ้นเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ <coughs> ไม่มีกล่องอะไรออกมาแล้วนะครับ นี่เป็นแบบตั้งขึ้นมาแล้วไม่มีกล่องแล้วนะครับ แล้วก็ระบบ interface ข้างในเนี่ยเท่าที่ดูเหมือนกับตัว Yaris Cross นะ หน้าจอใหญ่ขึ้นชัดเจนนะครับ ดูดีขึ้นนะครับ ตัว นี้อ่ามีไฟมีไฟมาให้นะครับ โอเคลักษณะนี้นะครับ เรามาดูข้างหลังกัน ข้างหลังก็เป็นแบบนี้อ่ามีตัวแอร์หลังมาให้นะครับ มีช่อง ยู เอส บี มาให้ซึ่งเป็น Type C ทั้งคู่เลยนะครับ ชาร์จด่วนได้นะครับ เบาะเป็นสีแดงสีใหม่สวยนะ แดงมันแบบ ออกเลือดหมูเลือดหมูหน่อยไม่ได้แบบ ไม่ได้จะดูว่าเป็น แดงเกินไปนักนะครับ ดูตรงนี้ อึ๊บเอาลงมานะ ก็เอาลงมาค้างไว้ได้เหมือนเดิมแต่ค่อนข้างสูงนะนี่ค่อนข้างสูงเลยขอเข้าไปนั่งหน่อย เอ้ยแต่พอนั่งแล้วรู้สึกว่า มือที่เราวางจากตรงนี้เนี่ย มันในนี่เลยนะมันพอดีมือเลยเหมือนเรานั่งบนโซฟาเลยเออดีว่ะ นี่ดีเออ สีก็ ดีนะครับตรงนี้นะครับ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าทัศนวิสัยคือค่อนข้างดีเลยนะคะ
เป็นอย่างนี้
คือแบบมองจากข้างนอกเนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่ได้กว้างเท่าไหร่
เดี๋ยวเราดูส่วนท้ายที่เขาเปิดขึ้นมานะครับก็จะกว้างพอสมควรเลยแล้วก็มีตัว กันขโมยนี้มาให้นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะนี้นะเบาะพับได้หกสิบสี่สิบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ขอแอบเปิดดูหน่อย เป็นชุด เหมือนชุดเปลี่ยนยาง ชุดปั๊มลมนะครับยางอะไหล่ไม่มีนะฮะไม่มียางอะไหล่นะครับ เป็นชุดปั๊มลมกับชุดยางใส่ไปในโฟมนะครับแหมโฟมนี่เหมือนโฟมใส่ของเล่นเลยนะน่าจะเปลี่ยนเป็นโฟมสีดำ ให้มันสวยๆสักหน่อยนะครับเข้ามานั่งแล้วนะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนเดิม ส่วนที่ทุกคนยังบ่น ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เปิดมาแล้วก็ ชนเข่านะ <laughs> เปิดเปิดมาเนี่ยชนเข่าเหมือนเดิม ไอ้ตัวนี้ก็ยื่นออกมาข้างหน้าเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือไม่ได้เปลี่ยนอะข้างในไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ อ่าจะเป็นลักษณะของ คอนโซลที่ยื่นออกมานะครับ โอเค ครับโดยรวมก็ เจ้า Corolla Cross ข้างหลังผมเนี่ยตัวใหม่เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนเอาจริงๆเลยนะ ก็คือด้านหน้าที่เปลี่ยนใหม่ แต่มันก็ดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็พวกระบบ system ภายในนิดหน่อยหน้าจอกลาง หน้าจอเรือนไมล์นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบ cruise control แบบ adaptive นะมามาให้หมดนะครับ แล้วก็ตัวเบรกโฮกับเบรก parking ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบ Service Sense น่าจะมาเต็มที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่าน้อง Yaris Cross เขายังมีเลยนะ ถ้าคันนี้ไม่มีก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ แต่ว่า อ่าภายในก็เปลี่ยนสีใหม่แต่ทุกอย่างเหมือนเดิมว่าเรามีกระจก panoramic glass roof ด้วยนะครับ โอเค ก็นี่เป็นรีวิวคร่าวๆนะสำหรับเจ้า New Yaris Cross นะครับ ถ้าผมได้รถเมื่อไหร่แล้วเนี่ย น่าจะอีกสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ผมจะรีวิวแบบละเอียดอีกทีหนึ่งเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง และเปลี่ยนไปในทางที่ดีไหม การขับขี่ด้วยความที่เป็น ที เอ็น จี เอ เนี่ยยังขับขี่ได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะได้ลองเทียบกับ Yaris Cross ด้วยเผื่อใครลองเทียบกันอยู่เอ๊ะจะเอาตัวไหนดี เพราะว่าราคาเนี่ย เปิดมาแล้วเนี่ยตัว ล่างของตัว Corolla Cross เนี่ยเก้าแสนเก้านะครับ Yaris Cross เนี่ยแปดแสนเก้าซึ่งห่างกันแสนเดียวเองนะครับ ได้รถที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ได้ ที เอ็น จี เอ ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่ผมเปรียบเทียบไว้ตอนที่ขับขี่รถสามคันน่ะ Corolla Cross Yaris Cross แล้วก็ เอช อาร์ วี เนี่ยผมบอกเลยว่าการขับขี่ของตัว Corolla Cross เนี่ยดีสุดเลยในแง่ช่วงล่างความนุ่มความหนุกนะครับ ของรถนะครับอ่าก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ก็นำเพื่อนๆมาดูบรรยากาศงานเปิดตัวนะว่าเขาเปิดตัวอย่างนี้มีอะไรบ้างทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยแล้วผมจะพาเพื่อนไปงานเปิดตัวอะไรอีกนะครับไปรีวิวรถคันไหนอีกรวมถึงเจ้า Corolla Cross ข้างหลังผมนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมหมอเย็น เอ็ม ซี Channel ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ